สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม NTK เอ ก็วันนี้มาอยู่กันกับแอป Netboom นะครับ ซึ่งผมจะพาทุกคนไปเข้ากับ เข้าเกม GTA V ในแอปนี้ ซึ่งผมอยากจะบอกว่า แอปอื่นที่ผมเคยเล่นเกม GTA V มาเนี่ย ผมว่า Netboom น่าจะโอเคสุดนะ สำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีเลยแล้วมันก็เอ้ยตอนนี้มัน <laughs> แอปอาจจะบั๊กนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเข้าใน พี ซี Mode กันเลยนะครับ วิธีการเข้าเราไม่ต้องไปเข้าในหน้าตรงนี้นะ เอาจริงละ เพราะว่าเราจะเลือกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าผมกดเข้าไปใช่ไหม ชึบ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ยกเลิก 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 ผมจะเข้าใน พี ซี Mode นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงแนะนำว่ามันเป็น แอป Netboom ถึงดี ก็เพราะว่า แอปอื่นผมรู้สึกว่ามันแบบแปลกๆ อย่างเช่นชิกิเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ที่เราจะเติม ก็ ก็อันนี้ก็ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ ปีที่แล้วนี่ผมไม่ค่อยได้จะลงคลิปในเดือนธันวาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ค่อยจะว่างนะ แล้วก็มือถือโพโคก็พังด้วย อ่ะมันก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ ไดรฟ์เกมก็อยู่ตรง ออนไลน์ตรงนี้นะครับ เป็นเกมที่เป็นเวอร์ชั่น Steam กับ Epic Game นะครับ อยากจะบอก YouTube นะผมเล่นแท้ ผมไม่ได้เล่นเถื่อน แต่แต่แต่ถ้าถามว่าในแอปเนี่ยมันสามารถไม่ต้องมีเกมใน Steam หรือ Epic Game ได้ไหม ได้ครับ แต่ผมจะไม่ลงใน YouTube นะครับ เพราะว่าผมจะโดนแบนแน่นอน เพราะว่ามันมีในตัวไฟล์ของเกมที่อยู่ใน ดิส พี ซี ของ Netboom แล้วเราก็ กดเข้าได้ ซึ่งมันไม่เซฟอะไรสักอย่าง ผมก็เลยไม่แนะนำให้คุณเล่นโดยใช้วิธีนี้ ซึ่งไปยอมเสียเงินสักประมาณ สองร้อย กว่าบาทกับช่วงที่มันลดราคานี่ผมว่าก็คุ้มนะ แล้วก็มาเติมแอปมันก็จะ <laughs> มันอยู่กี่บาทได้ห้าร้อยกว่าบาท อืม ก็ชั่งใจกันดูนะครับ ว่าถ้าเล่นในมือถือก็จะประมาณนี้แหละ อืม ผมเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งนะว่า ว่า เอ่อ มันเล่นมันเข้ายังไงใน น่าจะ สองปีที่แล้วนานนะ โอเค ถ้าถามว่าพี่เอาโทรศัพท์มาแต่ไหนก็เครื่องเครื่องเก่าแหละ เอาเลยครับ ก็ถ้าทุกคนอยากจะเข้า Steam คุณก็ต้องเปิด Steam ก่อนนะครับ ถ้าคุณมีโทรศัพท์สองเครื่องคุณสามารถใช้ คิว อาร์ Code Login ได้ แต่ตอนนี้ผมมีเครื่องเดียว ผมก็จะพิมพ์ไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็ทำการล็อกอินแล้ว ก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆของแอปเนี่ย มันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนหน้าตาของ ยู ไอ นะครับ ถ้าเทียบกับสองปีที่แล้วมันก็ครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่มจอยก็จะมีประมาณนี้นะ อ่า เมื่อเข้ามาใน Steam แล้วก็เราก็กดไปที่ โอ้ย อันนี้เมาส์บั๊ก เมาส์บั๊กต้องแก้ครับ นี่หายแล้ว แบบนี้ฮะ ผมขอปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ปุ่มตั้งค่าที่มันขึ้นจอยนะ เพราะว่ายังไม่ใช้นะครับผม ผมก็จะเข้าไปที่ Library ใช่ Library ดูพูดถูกพูดผิด อ่า นี่ Grand Theft Auto นี่ผมซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ทำคลิป อ่า เราก็กด play ได้เลย เมื่อเรากดเล่นเนี่ย มันก็จะทำการรันตัวของ Rockstar Launcher นะครับ ขึ้นมานั่นเอง อืม โอเค ถ้าทุกคนเจอปัญหาเดียวกันแบบผมณเวลานี้หรือว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือ ครับ กดออกนะครับ ปิดตัวเลย เพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ของ Rockstar ได้แล้ว ทำไมมันเปิดค้างสองอันแล้วเนี่ย ปิดไป รู้สึกว่าแอปจะค้างฮะ โอเค อ่า แล้วก็เข้า พี ซี Mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าค้างอยู่ไหมเนี่ย ไม่ค้างนะ อ่า เมื่อทุกคนเข้ามาแบบนี้นะ ผมก็เพิ่งรู้เลยว่ามันมีปัญหาแบบนี้ อาจจะโชคดีเป็นบางช่วงนะครับ ที่มันจะไม่ขึ้นแบบที่ผมขึ้นนะครับ ก็คือเข้าได้เลย แต่ใครอยากชัวร์ก็ทำแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าสองรอบซ้ำซ้อนนะ เข้าไปที่ Chrome แล้วก็เข้าไปที่ Google แล้วค้นหาคำว่า Rockstar Launcher นะครับ Rockstar Rockstar Game Launcher โอเค กด Enter ค้นหาไป อ่า เมื่อมาถึงก็ อันแรกครับ กดดาวน์โหลด เข้าเว็บไปครับ อ่า ถ้ามันแหลกหรือมันค้างก็ จงจำไว้นะครับว่า ออกเข้าใหม่คือทางแก้ที่ดีที่สุด นะครับ ถ้ามัน ถ้ามัน อ่า ไม่ smooth ก็วิธีแก้ของผมมีแค่นี้แหละ ออกเข้าใหม่ อ่ะ แล้วก็ติดตั้งไปเลย มาดูกันว่าตรงนี้มันจะขึ้นสีแดงหรือเปล่า ถ้าเราติดตั้ง ขั้นตอนนี้ห้ามเข้า Steam ก่อนเป็นอันขาด อ่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอมัน connect กับ Rockstar Launcher Service Rockstar Game Service นะครับ ค่อย install ต่อเหรอ รู้สึกว่าจะนานกว่าตอนที่โหลดใน Steam นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค ให้มันติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย บอกเลยว่า นานมาก โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาให้ล็อกอิน ไม่ มันไม่ มันไม่เป็นสีแดงใช่ไหมครับ นี่แหละ วิธีการเข้า มันไม่เป็นสีแดง ก็คือเราสามารถล็อกอินได้แล้ว งงกันไหมทุกคน โอเค ก็อาจจะยุ่งยากครับสำหรับการใช้แอป Netboom ถ้าไม่รู้แล้วเล่นไม่ได้ก็ นั่นแหละครับ ก็จะทำการล็อกอิน Steam ได้แล้วนะ ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย ก็คือคุณสามารถล็อกอิน Steam ได้แล้วนะครับ ขอปรับเป็นโหมดธรรมดาก่อน เพื่อให้มันจิ้มง่ายนั่นเอง โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ทำการ ล็อกอิน Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราติดตั้งตัวของ Rockstar Game Launcher ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เข้า Steam มานะครับ ทำเหมือนที่ผมเปิดตอนแรกที่มันไม่ได้นะครับ อ่ะ จี ที เอ V กด Play อีกครั้งหนึ่ง เราจะมาดูกันนะครับว่าเรากดเล่นครั้งนี้มันจะสามารถเข้าเกมได้หรือเปล่านะครับ อืม โอเค ตอนนี้เราสามารถ เข้าตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มันบอกว่าให้คุณล็อกอินไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมต่อกับบัญชีนี้นาน เพราะฉะนั้นผมขอทำการล็อกอินก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการไป กด stop ก่อน ไม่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  โอเค ถูกแล้วถูกแล้ว จะกด stop ก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะกดรันอีกทีหนึ่งให้มันเล่นได้ เพราะว่าเราทำการเชื่อมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด play ไป <laughs> ผมจอมันชอบแสดงว่าผมไม่ได้ปิดไว้นะครับ อืม จากนั้นเราก็สามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับ ทุกคน ง่ายไหม ผมว่าขั้นตอนมันเยอะมากเลยนะ สำหรับการที่เราจะเข้า เกม GTA V ครั้งหนึ่งเนี่ย กว่าจะเข้าได้ อ่า ตรงนี้ Cloud Save ผมเปิด Cloud Save ไว้ก็ใช้ Cloud Save ไปครับ หรือว่าเราจะเข้าเกม Red Dead Redemption ภาคสองใน Steam เหมือนกัน ผมก็ต้องทำวิธีเดียวกันกับ GTA V เวอร์ชัน Steam นะครับ โอเค ถ้าถามว่าเวอร์ชัน Epic เข้าอย่างไงก็ คงจะต้องใช้เป็นคลิปแยกแล้วล่ะ เพราะว่าเวอร์ชัน Steam ก็หนักหนาขนาดนี้ อ่า เข้าเกมได้แล้วนะครับ ดีไหม ถือว่ายากไหมทุกคน ถ้ายาก พิมพ์ว่ายากหน่อย ไม่ไม่ใช่ Steam อ่า ก็ทุกคนอาจจะได้เห็นว่าตอนนี้บันทึกหน้าจอมันไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่มีเสียงเกมนะ โอเคนะครับ ทุกคนเมื่อกี้เกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยทำให้ผมต้องรีเกมใหม่อีกครั้งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ผมขอ setting display มันเป็นแบบดีๆหน่อยนะ โอเค full screen ละ ปรับ very high ผสม high นะครับ ผมว่าปรับประมาณนี้ก็ดี โอเคนะ แต่ถ้าถามว่าปรับสุดได้ไหม ปรับได้ครับ แต่ตรง Advanced Graphic อาจจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันน่าจะกินทรัพยากรเยอะเกินไปนะครับ โอเค เล่นได้สักที ก็นะครับ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการเข้าเกม GTA V ใน Steam ที่ยากลำบากซะเหลือเกิน กับแอปพลิเคชัน Netboom นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันกับปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนด้วยนะครับ อาจจะมาช้าหน่อยนะสำหรับปีนี้ไม่ได้ stream ข้ามปีด้วย ก็รับชม gameplay ทีหลังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Everybody know that we got cheap work.
Hi, uh, Mister Clinton. Uh, sorry to bother you, but we have a young lady asking for a driver who's really got his finger on the pulse of Los Santos. And you're
Green first. Yeah, I told them rest with me like every day.
I can't wait on no nigga. You, nigga, you a fuck nigga. I
Tomorrow, the air quality's gonna be terrible, they said. I hate my life. What is going on?
Sorry about that, sweetie.
Hey!
Oh, hi. Remember me?
My car, you damn moron!
Fuck my ride. Oh boy.
And unhappy.
What the fuck?
There you are!
Rockford Mills.
What the fuck? Officer down! Officer down!